สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว Kamen Rider ZI-O DX Geiz Ridewatch นะครับ สำหรับ Geiz Ridewatch ตัวนี้ครับก็เป็นไอเทมของ Geiz นะครับหรือชายผู้ที่มาจากอนาคตในอีก 50 ปีข้างหน้านะครับเขาย้อนเวลากลับมาเพื่อที่จะจัดการกับโทคิวะโชโกะหรือ Kamen Rider Zi-O ก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นร่างชั่วร้ายอย่างโอมะจิโอนั่นเอง แล้วเราก็ลองไปรับชมการแปลงร่างของเกสในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Geiz กันก่อนนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับลีลาในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Geiz นะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองผมก็ชอบเจ้าตัว Rider Geiz นี้พอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ท่าทางในการแปลงร่างที่มันผมว่ามันดูเท่มากเลยนะครับแล้วก็ ดีไซน์ของเจ้าไรเดอร์ตัวนี้มันมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าไรเดอร์ GO พอสมควรเลยนะครับ แล้วเราก็มาลองดูที่ตัวของเล่นของเรากันดีกว่า ครับก็มาเริ่มดูกันที่หน้ากล่องนะครับสำหรับอันตัวเนี้ยเป็นแพ็คแยกนะครับมันก็จะมีชุดที่เขาขายคู่กับเข็มขัดเหมือนกันนะครับแต่ผมเลือกที่จะ ซื้อเป็นชุดแยกเอาดีกว่านะครับ ก็หน้ากล่องก็จะเหมือนพวก Ridewatch ตามปกตินะครับก็จะมีรูปของไรเดอร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกส Ridewatch นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นเหมือนของฝั่งไร ที่เป็นไรเดอร์นะครับก็คือจะเป็นใส่อยู่ในฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่าเกส Ridewatch ทางด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นปี 2068 นะครับเพราะว่าเกสเนี่ยเขาเป็นคนที่ย้อนเวลากลับมานะครับเขาเป็นคนที่มาจากอนาคต นะครับสำหรับตัวนี้ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับก็เท่าที่ผมสังเกตดู ถ้าเป็น Ridewatch ของไรเดอร์รุ่นพี่เนี่ยจะผลิตที่ประเทศไทยนะครับสำหรับ พวกอื่นๆเนี่ยก็จะผลิตที่ประเทศจีนหมดเลยนะครับสำหรับด้านบนก็จะเป็นรูปของเกส Ridewatch ที่ใส่อยู่ใน Ziku-Driver นะครับแล้วก็มีปี 2068 นะครับ แต่ตรงนี้ก็บอกว่ามีเสียงมีแสงนะครับเดี๋ยว เสียงมีแสง แล้วก็นี้ก็บอกว่าเล่นกับอะไรได้บ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเล่นกับตู้เกมเล่นกับดาบเล่นกับ Ziku-Driver นะครับด้านหลังก็เป็น Kamen Rider Geiz ที่ถูกป้ายคำเตือนแปะไปนะครับ จะได้เหมือนกัน ครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นวิธีเล่นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ ถูกปิดไปนะครับก็ไม่เป็นไรไว้เราก็มาลองดูกันนะครับลองแกะกันดูเลยนะครับ ครับข้างในก็จะมี คู่มือ ลองดูคู่มือกันก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะครับคู่มือ ปกติเหมือน Ridewatch ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีบอกเหมือน บอกว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับก็มีเสียง ว่า guest นะครับแล้วก็มีบอกว่า Ridewatch เจทาทากาอึมิไรโนไรดาวะเกสดะก็คือบอกว่า ไรเดอร์ผู้ที่มาจากอนาคตแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้ Ridewatch ก็คือคาเมเดอร์เกสนั่นเองนะครับแล้วก็เสียงสุดท้ายก็จะเป็นบอกว่า Time Machine นะครับเพราะเจ้าตัวนี้ก็จะเอาไปเล่นกับตัว Time Machine ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะ วิธีการเล่นกับ Ziku-Driver นะครับ แล้วก็เวลาใช้ท่าไม้ตายก็จะแทนที่จะบอกว่าเป็น Time Break นะครับก็จะเป็น Time Burst ไปแทน นี้ ขอในส่วนของ Ridewatch นะครับขอเก็บของนิดนึง นี้ในส่วนของ Ridewatch นะครับก็จะเป็นสี ตรงพลาสติกสีแดงนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นสีแดงเคลียร์นะครับ แล้วก็ นี้ก็เป็นหน้าของที่เป็นไรเดอร์นะครับดูกันใหม่ ก็มีสัญลักษณ์ของ คาเมนไรเดอร์ GO นะครับเขียนว่าคาเมนแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปี 2068 นะครับ ก็ เป็นเหมือน Ridewatch ปกตินะครับสามารถกดได้ แล้วก็อันนี้ด้านหลังมี QR code ไว้สำหรับเล่นกับตู้เกมนะครับ ก็ อันนี้ก็มีสลักลำโพงเขาอยู่ด้านนี้นะครับ ลอง ถ่านออกนะครับ ก็เสียงแรกเป็นเกสนะครับ ครับ ก็บอกว่า ไรเดอร์ผู้ใช้ Ridewatch ที่มาจากอนาคตก็คาเมนไรเดอร์เกสนะครับ อันนี้ก็เป็น Time Machine นะครับเสียงเหมือนตัว Ridewatch ของ Kamen Rider Zi-O นะครับเดี๋ยวลอง ดูแบบหมุนกันบ้างนะครับ สำหรับการที่ยังไม่ได้ใส่เข็มขัดก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองปิดไฟดูกันว่าข้าง เห็นแสงกันชัดๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับแสงของเจ้าตัว Geiz Ridewatch ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นกับตัว Ziku-Driver กัน ครับและนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Geiz นะครับก็จะต่างจาก Kamen Rider Zi-O อยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงแล้วก็ตัวเวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือก่อนที่ จะเข้าสู่การแปลงร่างนะครับคือของ Rider Zi-O เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Kamen เป็นเหมือนนาฬิกาอนาล็อกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับก็เป็น01 01 01อะไรประมาณนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความแบบเหมือนกับว่ามันมาจากคนละยุคกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตัวหน้าปัดนะครับก็เป็นปี 2068 ก็เป็นปีที่ Rider Geiz เขาย้อนเวลากลับมานั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาลองใช้ท่าไม้ตายกันดูเลยนะครับก็เหมือน Kamen Rider Zi-O กดที่ตัว Ridewatch ของ ด้านฝั่ง Rider Time นะครับ ก็เป็น Time Burst นะครับแทนที่จะเป็น Time Break นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าใส่ Ridewatch ของ Rider รุ่นพี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับตรงนี้ก็ส่วนเสียงที่มาจากตัว Build Ridewatch เนี่ยก็จะเหมือน Kamen Rider Zi-O เพราะว่ามันเสียงมันก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับแต่ว่าที่ต่างออกไปก็คือเสียงในตอนเริ่มต้นก็คือแทนที่จะเป็นของ Rider Zi-O ก็เป็น Kamen Rider Geiz แทนนะครับครับแล้วเราก็มาลองใช้ท่าไม้ตายหรือ Time Burst กันนะครับสำหรับวิธีการใช้ท่าไม้ตายก็เหมือนกับ Kamen Rider Zi-O นะครับก็กดที่ Ridewatch ของ Rider Time แล้วก็ Armor Time แล้วก็หมุน1ครั้งนะครับ ครับเสียงในการใช้ท่าไม้ตายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับแล้วเราก็มาลองใส่กันในสล็อตของ Armor Time กันบ้างนะครับก็เริ่มจากการใส่ของ Zi-O ไปก่อนเลยนะครับนี่ ใส่ไม่ลง แล้วก็ใส่ในช่องของ Armor Time นะครับ ครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาลองใช้ท่าไม้ตายกันดูบ้างนะครับ นี่ ครับไม่ว่าด้านนี้จะใส่เป็น Rider GO นะครับแต่ว่าถ้าด้านนี้เป็น Kamen Rider Geiz มันก็จะเป็นคำว่า Time Burst อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมาลองสลับกันบ้างดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไปตามฝั่งของ Armor Time หรือเปล่านะครับ ครับก็ในส่วนเสียงเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเหมือนจะขึ้นกับ ด้าน Armor Time เป็นหลักนะครับคือถ้ามี ฝั่ง Armor Time เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะไปทับเสียงของฝั่งนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนแปลงร่างเองหรือว่า ตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับก็ ถ้าตรงนี้เป็น Geiz แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็น GO ก็จะเป็น Time Break ถ้าตรงนี้เป็น GO ถ้าตรงนี้เป็น Geiz ก็จะเป็น Time Burst นะครับ ครับและนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัว Geiz Ridewatch นะครับก็หลักๆก็จะเป็นการที่จะทำให้เจ้าตัว Ziku-Driver เนี่ย อ่านเสียงออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือของ GO เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆหน้าปัดเป็นรูปนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับสำหรับเจ้าตัว Geiz Ridewatch เนี่ยก็ทำให้กลายเป็นเหมือนนาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับแต่ว่าในส่วนของการอ่าน Ridewatch ของไรเดอร์รุ่นพี่ก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างระหว่าง GO แล้วก็ Geiz นะครับ สำหรับ Ridewatch ตัวนี้ครับความน่าสนใจผมก็คิดว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็คือมันก็ทำให้เจ้าตัว Ziku-Driver เนี่ยมีออกเสียง ตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับต่างจาก Kamen Rider GO แต่ว่าการ อ่านเสียงไรเดอร์รุ่นพี่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับก็คงน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบตัว Rider Geiz นะครับซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่า Rider Geiz เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยกว่า Rider GO พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สีแล้วก็รูปทรงมันจะแบบโฉบเฉี่ยวกว่านะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจ หรือชอบในตัว Kamen Rider Geiz ก็ลองตามหาดูกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Ridewatch ตัวนี้ก็ผมก็ยังเห็นมีวางขาย อยู่พอสมควรนะครับก็ไปลองสอบถามร้านประจำกันดูนะครับก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ